สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับก็เจอกันในคลิปที่สองของฮานอยวันนี้นะครับวันที่สี่ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเมื่อวานผมให้ห้ากับหกเนาะ ก็มาอย่างละรอบนะครับพี่ๆหลุดไปหนึ่งรอบเนาะ ฮานอยพิเศษเจ็ดห้าสามศูนย์เจ็ดใครรูดที่ห้านะครับเอาห้าไปวิ่งไปศูนย์เนาะเข้าไปที่ห้า ห้า ห้า สามตรงๆเน้นๆนะครับ ส่วนปกตินะครับพี่ๆศูนย์ สาม แปด สี่ สองของเราไม่มาเนาะท่านใดจะวินตารางเข้าไปที่สามแปดนะครับ วี ไอ พี นะครับหก สองหกศูนย์กับเจ็ดสองใครรูดที่หก เข้าไปที่หกศูนย์นะครับมาแค่สายรูดนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะรอบปกติหลุดนะครับ ส่วนแนวทางในค่ำคืนวันที่สี่นะครับพี่ๆชื่นชอบนะครับตัวเลขในรอบไหน ก็ขอให้แนวทางเฮงๆปังๆนะครับ สำหรับฮานอยนะครับโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลขแปด เลขแปดเลขหกเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสามนะครับ ปิดท้ายนะครับด้วยเลขศูนย์ สายวิ่งนะครับ สายวิ่งให้ไปที่เลขศูนย์ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขแปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์หก แปดหนึ่งแปดสอง แปดสาม แปดหก สามตัวนะครับพี่ สามตัวแปด ศูนย์หก ศูนย์ ศูนย์แปด ศูนย์แปดสามนะครับพี่ๆ นะครับก็จะเป็นที่เลขแปดแล้วก็ เลขศูนย์เนาะสำหรับเลขเด่นตารางของเรา วันที่นะครับสี่นะครับ วันที่สี่เดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับแนวทางวันนี้เนาะขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมติดตามขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ